สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับบทเรียนเซลล์ของคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพ วันนี้เป็นบทที่ ห้าสิบสาม แล้วนะคะ ซึ่งเราถือว่าเป็นบทสุดท้ายสำหรับปีนี้ จริงๆ หนึ่ง ปีเนี่ยมี ห้าสิบสอง สัปดาห์ แต่ไม่ต้องงงว่าทำไมเราเป็นบทที่ ห้าสิบสาม เพราะว่าหนึ่งมีหนึ่งบทในปีนี้ที่เราแยกเป็นสองตอนนะคะ ดังนั้นวันนี้สัปดาห์สุดท้ายจะเป็นสัปดาห์ที่ ห้าสิบสาม นะคะ ว่าด้วยเรื่องของ สิบสอง คำแนะนำเพื่อพิชิตปีใหม่ หนึ่ง ปีมี ห้าสิบสอง ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นวันนี้เราจะถือว่าเป็นวันสุดท้ายของปี แล้วเราจะพิชิตปีใหม่ ไม่ว่าพี่น้องจะได้รับชมจากตรงไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเนาะ ในทุกวันของเราวันพรุ่งนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ของเราทั้งหลายทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้มีคำแนะนำดีๆถึง สิบสอง ประการ ซึ่งเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยนะคะว่าเป็นคำแนะนำเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตที่สมดุลแล้วก็ประสบความสำเร็จ จากบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งของโลกนั่นก็คือกษัตริย์ซาโลมอนนะคะ แล้วมาดูด้วยกันพระวจนะที่เป็นบทนำนะคะจากพระธรรมสุภาษิตนะคะ ซึ่งวันนี้เราใน สิบสอง ข้อเนี่ยจะมาจากพระธรรมสุภาษิตล้วนๆเลยนะคะ แต่เอาพระธรรมตั้งต้นก่อน พระธรรมสุภาษิตบทที่หนึ่งนะคะ ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าบันทึกว่า สุภาษิตของโซโลมอน พระราชาแห่งอิสราเอล โอรสของดาวิด ทรงพระราชนิพนธ์ไว้เพื่อให้บรรลุปัญญาและมีวินัย เข้าใจถ้อยคำแห่งความรอบรู้ รับคำสั่งสอนในเรื่องการกระทำที่ฉลาด ในเรื่องความชอบธรรม ความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม เพื่อให้ความหยั่งรู้แก่คนเขลา ให้ความรู้และความเฉลียวฉลาดแก่คนหนุ่ม ทั้งปราชญ์จะได้ยินและเพิ่มพูนการเรียนรู้ และคนที่มีความเข้าใจจะได้มีความช่ำชองพระคัมภีร์สุภาษิตเนี่ยเป็นอีกพระคัมภีร์หนึ่งที่แบบดีมากๆ แล้วใช้สำหรับมนุษย์ทุกคนทั้งโลกได้เลย ไม่ว่าเขาจะเชื่อในพระเจ้าหรือเขาจะไม่เชื่อก็ตาม เพราะว่าผู้ที่ประพันธ์พระวจนะก็คือเป็นกษัตริย์ซาโลมอน ผู้ที่ฉลาดที่สุดในโลก ผู้ที่ร่ำรวยมากที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็เวลาที่เราอ่านพระธรรมสุภาษิตเนี่ยเราก็จะมีมุมมองดีๆในการใช้ชีวิตนะคะ บอกแล้วไม่ใช่เฉพาะปีนี้ปีหน้าหรือปีไหนๆหรอก เราควรจะนำพระวจนะดีๆมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตทุกวัน ให้ในทุกวันของเราอ่ะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เรามาดูด้วยกันว่า สิบสอง ประการที่จะมาจากพระธรรมสุภาษิตเนี่ยมีอะไรบ้าง คำแนะนำนั้นคืออะไรบ้างนะคะ ใช้ได้ตลอดทั้งปีแน่นอน ประการแรกนะคะ ประการที่หนึ่งนะคะ คนที่จะประสบความสำเร็จ คนที่จะเกิดผล คนที่จะมีชีวิตที่สมดุล ประการแรกจะต้องเป็นคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ ประการแรกจะต้องเป็นคนที่มีความตั้งใจแน่วแน่ ไม่ว่าในโลกใบนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่ก็ตาม ความตั้งใจแน่วแน่เป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่ทุกคนต้องมี ทั้งเรื่องการเรียน ทั้งเรื่องการทำงาน ทั้งเรื่องของการรับใช้ ในทุกๆเรื่องแหละ คุณจำเป็นจะต้องมีความแน่วแน่นะคะ ในสุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สิบหนุนใจเราค่ะ สุภาษิตบทที่หนึ่งข้อที่สิบหนุนใจเราบอกว่าบุตรชายของเราเอ๋ยถ้าคนบาปล่อชวนเจ้าอย่าได้ยอมตามบุตรชายของเราเอ๋ยถ้าคนบาปล่อชวนเจ้าอย่าได้ยอมทำตามบางคนงงว่าแบบเอ้ยตั้งใจแน่วแน่ตรงนี้หมายถึงอะไรหมายถึงเรามีจุดยืนที่จะไม่ยอมให้ใครอ่ะมาชักชวนเราไปในทางของความบาปนะเราต้องแน่วแน่ในเรื่องนี้แน่วแน่ในหลายๆเรื่องได้ตั้งใจในหลายๆเรื่องได้แต่เรื่องที่มันสำคัญที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่เสียสมดุลคือการที่คุณแน่วแน่ไม่ยอมให้ใครชักชวนคุณออกไปในนอกลู่นอกรอยนะคะผู้เชื่อจะต้องมีความสัตย์ซื่อกับพระเจ้าแล้วก็สัตย์ซื่อกับพระวจนะของพระองค์อย่ายอมแพ้ต่อความกดดันของโลกอย่ายอมแพ้ต่อความกดดันของคนบาปหรือว่าสนับสนุนความคิดที่ไม่ถูกต้องหรือไปกับกลุ่มคนที่เขาชวนเราไปในทางที่ไม่ถูกต้องคุณต้องแน่วแน่คุณต้องยืนหยัดมั่นคงในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าแล้วจะต้องตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้ความแปดเปื้อนในเรื่องของความบาปในโลกใบนี้มาโจมตีมาทำให้ศีลธรรมในชีวิตของเราอะมันเสื่อมลงนะคะเราต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งเลยว่า ถ้าตราบใดที่เราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความบาปและโลกที่เต็มไปด้วยคนบาปเนี่ยความบาปจะพยายามล่อลวงคุณดังนั้นคุณอย่าคล้อยตามนะคะอย่าตกลงไปในกับดักนะคะอย่าให้ศัตรูโจมตีชีวิตของเราแตกแต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือนั่นแหละความแน่วแน่ที่เรามีไงถ้าเรามีความแน่วแน่และมีความตั้งใจยืนหยัดในทางของพระเจ้ายืนหยัดในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ปฏิเสธสิ่งต่างๆที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าปฏิเสธคนที่ไม่ถูกต้องอ่ะมันก็จะทำให้ชีวิตของเราอ่ะไม่เสียสมดุลแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราอ่ะถวายเกียรติพระเจ้านะคะประการแรกต้องตั้งใจต้องแน่วแน่นะคะประการที่สองค่ะประการที่สองต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าประการที่สองนะคะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าใน สุภาษิตบทที่สองนะคะข้อที่สามถึงข้อที่ห้าเออถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจถ้าเจ้าแสวงปัญญาดุจหาเงินและเสาะหาปัญญาอย่างขุมทรัพย์ที่ซ่อนไว้นั่นแหละเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้าและพบความรู้ของพระเจ้า ปัญญาในที่นี้เนี่ยมันนี่เป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนควรจะขอและเป็นจุดโดดเด่นที่สุดของกษัตริย์ซาโลมอนที่ทำให้ทำไมท่านถึงเต็มไปด้วยความมั่งคั่งเพราะท่านเริ่มต้นขอสติปัญญาจากพระเจ้าปัญญาในที่นี้เราต้องขอปัญญาจากเบื้องบนไม่ใช่ปัญญาจากเบื้องล่างปัญญาที่ทำให้เรามีความสุขปัญญาที่ทำให้โลกสงบสุขปัญญาที่ทำให้เกิดความเจริญสุขในทุกๆทางขอแบบนี้จากพระเจ้านะคะแล้วก็ที่มาของปัญญาก็คือความยำเกรงพระเจ้าการรู้จักพระเจ้าอ่ะจะทำให้เรามีสติปัญญารู้ว่าอะไรควรรู้ว่าอะไรไม่ควรรู้ว่าควรลงทุนกับกับกับอะไรและไม่ควรเสียเวลากับเรื่องใดๆนะคะดังนั้นประการที่สองที่จะเป็นคำหนุนใจก็คือว่า อยากจะให้ชีวิตประสบความสำเร็จและไม่เสียสมดุลคือต้องขอปัญญาจากพระเจ้าแล้วก็พระเจ้าเนี่ยเป็นพระเจ้าที่เต็มไปด้วยพระสติปัญญาถ้าเรารักปัญญาเหมือนที่เรารักเงินนะแสวงหาปัญญาเหมือนอย่างที่เราแสวงหาเงินเนี่ยตัวเราอ่ะก็จะได้รับในสิ่งเหล่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าเราทูลขอพระคัมภีร์หลายตอนเลยบอกว่าถ้าไม่มีก็ให้ขอขอจากพระเจ้าและพระเจ้าก็จะประทานให้กับเรานะคะเราจะประหลาดใจเลยแหละเมื่อเราขอปัญญาจากพระเจ้าพระเจ้าจะใส่ความคิดของพระองค์ลงมาในความคิดของเราแล้วในที่สุดอ่ะปัญญาของพระเจ้าจะทำให้เราได้มีความสุขมีความสงบในการดำเนินชีวิตในโลกใบนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จตามที่พระเจ้าได้ทรงวางวัตถุประสงค์เอาไว้นะคะประการที่สองนะขอสติปัญญาเอาล่ะมาดูประการที่สามนะคะ ประการที่สามก็คือพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจพึ่งพาพระเจ้าอย่างสุดใจอันนี้เนื่องจากเป็นคำแนะนำที่เรากำลังพูดกันในระบบของคริสเตียนนะคะก็คือว่าหลักการของเราอะเราเมื่อกี้เราขอปัญญาเพราะว่าในชีวิตของเราเราจำเป็นจะต้องมีความรู้แต่ว่าพระเจ้าอะหนุนใจเราว่าความรู้น่ะต้องมีแต่อย่าไปพึ่งมันให้เราพึ่งพาในพระเจ้าในสุภาษิตบทที่สามข้อที่ห้าบอกว่าจงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองความรอบรู้ต้องมีไหมต้องมีปัญญาต้องมีไหมต้องมีแต่อย่าไปพึ่งพาปัญญาและความรอบรู้ของตนเองผู้ที่เราจะต้องพึ่งพาก็คือพระเจ้าและพระเจ้าอ่ะเป็นแหล่งของปัญญาและเป็นแหล่งของความรอบรู้นะคะกษัตริย์โซโลมอนแนะนำเลยต่อให้เป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลกและรวยมากที่สุดในโลกก็ยังต้องเรียนรู้ในการพึ่งพาพระเจ้าอย่างสิ้นเชิงเราต้องยอมรับว่าในฐานะของการเป็นมนุษย์เนี่ยเวลาที่เราจะไปพึ่งพาใครสักคนหนึ่งอ่ะหลายครั้งเลยบ่อยครั้งเลยที่จะทำให้เราผิดหวังอย่างแน่นอนแต่ถ้าเราพึ่งพาในพระเจ้าพระเจ้าจะไม่เคยทำให้เราผิดหวังนะคะใน มัทธิวบทที่เจ็ดนะคะข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบสี่เนี่ยพระเยซูคริสต์ได้ประทานตัวอย่างให้กับเราในข้อหนึ่งบอกว่าจงเข้าไปในประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างซึ่งนำมาถึงความพินาศและคนที่เข้าไปในทางนั้นก็มีมากเพราะว่าประตูซึ่งนำไปสู่ชีวิตนั้นก็คับและทางก็แคบและผู้ที่หาและผู้ที่พบก็มีน้อยในในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยเอ่อเรามักจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของทางแคบเนี่ยคือความรอดแล้วทางกว้างเนี่ยคือความตายแต่ว่าในอีกวิถีหนึ่งในอีกความหมายหนึ่งในอีกนัยยะหนึ่งที่เราสามารถตีความได้ก็คือว่าทางแคบแบบพูดถึงเรื่องของชีวิตแห่งความเชื่อส่วนทางกว้างเนี่ยพูดถึงชีวิตที่ขึ้นอยู่กับเหตุผลคือเรากำลังจะบอกว่าเราพึ่งพาพระเจ้าด้วยสุดใจนะคะเราพึ่งพาพระเจ้าด้วยสุดใจนั่นหมายความว่าเราต้องเลือกใช้วิถีของความเชื่อมากกว่าเหตุผลมากกว่าตรรกะมากกว่าความคิดของมนุษย์ทั่วไปนะคะดังนั้นเนี่ย สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในการใช้ชีวิตฝ่ายวิญญาณก็คือความเชื่อที่เรามีในทางของพระเจ้าแล้วก็หลายครั้งที่คุณพ่อหนุนใจเราใช่ไหมคะเรื่องของความวางใจในพระเจ้าเราอาจจะไม่เข้าใจทั้งหมดหรอกแต่ว่าอย่าให้ความไม่เข้าใจของเราอะทำลายความไว้วางใจที่เรามีในพระเจ้าการพึ่งพาในพระเจ้าอะคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับมนุษย์ทุกคนมนุษย์ด้วยกันเองก็ไม่สามารถพึ่งได้ตัวของเราเองอ่ะก็ไม่ใช่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนได้เสมอไปแต่เราสามารถพึ่งในพระเจ้าได้ของเราเสมอพึ่งในพระเจ้าของเราได้เสมอนะคะผ่านความเชื่อแล้วก็ความไว้วางใจที่เรามีในพระองค์เอาล่ะประการที่สี่นะคะประการที่สี่ที่เป็นเคล็ดลับในสิบสองประการว่าทำยังไงอีกชีวิตจะไม่เสียสมดุลประการที่สี่ก็คือว่าคุณต้องเป็นคนที่ใจกว้าง เมื่อกี้เราต้องเดินในทางแคบ <laughs> เราต้องเดินในทางแคบแต่ใจของเราอย่าแคบเราต้องเดินในทางแคบก็คือทางของความเชื่อนะทางของการการรู้จักบังคับตนเองแล้วก็เดินไปกับพระเจ้าแต่ว่าในประการที่สี่แต่ใจของเราอ่ะต้องเป็นใจกว้างเดินทางแคบไม่เป็นไรแต่ใจของเราต้องเป็นใจกว้างในพระธรรมสุภาษิตบทที่สามข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบบันทึกว่า จงถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยทรัพย์สินของตนและด้วยผลแรกแห่งผลิตผลทั้งสิ้นของเจ้าแล้วยุ้งของเจ้าจะเต็มด้วยความสมบูรณ์และบ่อเก็บของเจ้าจะล้นด้วยเหล้าองุ่นอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับอันนี้เป็นเคล็ดลับคือทุกคนน่ะอยากได้รับพระพรถูกไหมทุกคนอยากได้รับพระพรทุกคนอยากได้รับการอวยพรจากพระเจ้าแต่ว่าหลายคนไม่กล้าที่จะทำตามที่พระเจ้าท้าทายหรือเชิญชวนแต่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเคล็ดลับเคล็ดลับของความอุดมสมบูรณ์เลยคืออะไรคือการที่คุณเลือกมีใจกว้างขวางเพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเมื่อเรามายังนิเวศของพระเจ้าเนี่ยเราจะต้องเตรียมเราจะต้องเตรียมตัวเราจะต้องเตรียมใจเราจะต้องเตรียมเงินถวายและเงินถวายตรงนี้พระเจ้าเขาเรียกว่า พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มั่งคั่งร่ำรวยอยู่แล้วไม่ค่อยไม่ได้อยากได้อะไรจากเราหรอกแต่พระเจ้าอยากอวยพรเราไงคะและฐานของการอวยพรก็มาจากสิ่งที่เราหว่านหว่านมากเราก็ได้เก็บเกี่ยวมากไม่หว่านเลยเราก็ไม่ได้รับการเก็บเกี่ยวถูกไหมคะในพระวจนะตอนนี้เนี่ย พระคัมภีร์จึงหนุนใจว่าถ้าอยากเป็นคนที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์คุณต้องใจกว้างกว้างขวางกับการงานของพระเจ้าถวายให้กับพระเจ้าด้วยใจชื่นชมยินดีและพระเจ้าไม่เคยมองว่าตัวเลขจำนวนมากหรือจำนวนน้อยไม่เคยเอาเงินของเราไปเทียบกับเงินของคนอื่นแต่พระเจ้าดูความสัตย์ซื่อที่ภายในในพระคัมภีร์ก็พูดถึงหญิงม่ายที่แบบจนมากเลยและถวายเพียงแค่ไม่กี่เหรียญแต่พระเจ้าน่ะเห็นว่าการถวายครั้งนั้นน่ะเป็นการถวายที่สูงสุดเพราะว่าเขาให้ทั้งหมดที่เขามีดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเขาเรียกว่าถ้าเราอยากจะได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้านะคะอยากจะมีชีวิตที่มั่งคั่งปังๆแล้วก็ร่ำรวยรุ่งเรืองเนี่ยคุณจะต้องมีใจกว้างขวางต่อการงานของพระเจ้าแล้วก็ คนที่ถวายทุกคนน่ะคุณจะมีประสบการณ์ด้วยตัวเองเอาล่ะถ้าอยากจะรู้ว่าประสบการณ์นี้คืออะไรคุณต้องกล้าถวายลองสิคะลองถวายกับพระเจ้าคุณจะมีประสบการณ์ถึง ความศักดิ์สิทธิ์ในถ้อยคำของพระเจ้าอ่ะไม่ว่าเราจะถวายให้กับพระเจ้ามากเท่าไหร่เชื่อไหมคะว่าพระเจ้าอ่ะให้เรามากกว่านั้นเสมอแต่ไม่ได้หมายความว่า ข้างนี้ข้างในของเราอ่ะท่าทีภายในอ่ะไม่ใช่ว่าถวายเพราะอยากได้อะไรแต่ถวายเพราะเรารักพระเจ้าอ่ะถวายเพราะเรารักพระเจ้าและพระเจ้าอ่ะจะอวยพรชีวิตของเรานะคะหนุนใจชีวิตคริสเตียนเนาะเริ่มต้นจากการที่สัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยที่สุดก็คือการถวายสิบลดการถวายสิบลดก็คือการคืนให้กับท้องพระคลังของพระเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากถวายมากกว่านั้นก็เป็นเรื่องของแต่ละคนตรงนี้พูดทั้งเรื่องของผลแรกแล้วก็พูดถึงเรื่องอีกหลายๆเรื่อง หนุนใจท้าทายเชิญชวนเป็นเรื่องระหว่างคุณกับพระเจ้าคุณทำคุณก็ได้แต่พระเจ้าไม่บังคับหรอกค่ะแต่มันเป็นช่องทางที่จะทำให้คุณได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าจริงๆมาดูข้อที่ห้าด้วยกันนะคะข้อที่ห้าที่ สิบคำแนะนำเนี่ยกษัตริย์ซาโลมอนแนะนำเราว่ายังไงอีกข้อที่ห้าปกป้องความคิดของคุณข้อที่ห้านะคะปกป้องความคิดของคุณสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามบอกว่าจงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้านเพราะว่าชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจพระคัมภีร์ตอนนี้ถ้าเราพูดถึงพระธรรมสุภาษิตตอนนี้จะถูกหยิบยกขึ้นมาบ่อยๆเลยเป็นคำเตือนสติเป็นคำแนะนำว่าทุกอย่างเริ่มต้นออกมาจากใจใจตรงนี้ก็คือเรื่องของความคิดนะคะใจตรงนี้เรื่องของความคิดคุณจะสุขคุณจะทุกข์คุณจะสำเร็จคุณจะล้มเหลวขึ้นอยู่กับระบบความคิดดังนั้นพระคัมภีร์จะบอกว่าให้เฝ้าระวังความคิดนะแล้วเราก็ฟังกันมาในหลายๆหลายๆคนที่พูดระวังความคิดเพราะในที่สุดความคิดมันจะกลายเป็นการกระทำและการกระทำในที่สุดมันจะกลายเป็นอุปนิสัยและมันก็จะกำหนดชะตาชีวิตของเรานั่นแหละดังนั้นเนี่ย การที่พระคัมภีร์บอกว่าให้ระวังความคิดหมายถึงอะไรเราจะต้องปฏิเสธทุกความคิดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าและต้องปฏิเสธทุกความคิดที่ไม่ได้มาจากพระเจ้าคือพื้นที่ของเราอ่ะมันจำกัดนะทำไมเราถึงบอกให้คนของพระเจ้าอ่ะอ่านพระวจนะใคร่ครวญพระวจนะแล้วก็ศึกษาพระวจนะเพราะนั่นคือความคิดของพระเจ้าปกป้องความคิดของคุณโดยการใส่ความคิดของพระเจ้าเข้ามาอย่างสม่ำเสมอและปกป้องความคิดของคุณคือไม่อนุญาตให้ความคิดใดๆที่มันต่อสู้กับพระวจนะของพระเจ้าเข้ามาในสมองเข้ามาในความคิดของเราอะไรก็ตามที่มันขัดแย้งกับพระวจนะย้อนแย้งกับพระวจนะเราต้องรีบปฏิเสธทันทีนะคะอย่ายอมให้ศัตรูศัตรูก็คือมารซาตานน่ะอย่ายอมให้ศัตรูพูดกับเราผ่านทางความคิดไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันชักนำความคิดของเราได้เราจะกลายเป็นทาสของมันเราจำเป็นที่จะต้องให้ความคิดของพระเจ้าอ่ะอยู่เหนือความคิดของเรานะและเมื่อไหร่ก็ตามที่เริ่มมีความคิดที่ไม่ถูกต้องปฏิเสธเลยปฏิเสธไม่รับความคิดนั้นอย่าไปใคร่ครวญอย่าเก็บมาเป็นเมล็ดพันธุ์มันจะทำลายชีวิตของเรานะคะ แล้วก็ประการที่หกนะคะประการที่หกสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจเพิ่มเติมนะคะก็คือการปกป้องชีวิตสมรสของคุณเอาละอันนี้สำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่มีคู่ปกป้องชีวิตสมรสของคุณก็คือว่าความสุขความทุกข์ของคนเราอ่ะมันขึ้นกับคนในครอบครัวคนที่เป็นสามีคนที่เป็นภรรยาของเราอันนี้มุ่งเน้นเรื่องของสามีภรรยานะคะในสุภาษิตบทที่ห้าข้อที่สิบสามข้อที่สิบแปดถึงสิบเก้า จงให้น้ำพุของเจ้าได้รับพรและเปรมปรีอยู่กับภรรยาคนที่เจ้าได้เมื่อหนุ่มนั้นเหมือนนางกวางที่รักเลียงผาที่งามสง่าจงให้ถันของภรรยาของเจ้าน้ำใจอยู่ทุกเวลาจงดื่มด่ำอยู่กับความรักของนางเสมอพระวจนะตอนนี้พูดถึงชีวิตของการแต่งงานนะคะชีวิตของการแต่งงานเนี่ยเหมือนกับน้ำพุเราจะต้องมีน้ำที่ใสสะอาดอยู่ในในครัวเรือนของเราอย่ายอมให้ครัวเรือนของเราอ่ะมีสิ่งสกปรกมาแปดเปื้อนนะคะพระเจ้าเนี่ยพื้นฐานก็คือว่าต้องการขยายเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ผ่านทางการแต่งงานถูกไหมคะต้องการขยาย เผ่าพันธุ์ของมนุษย์ผ่านการแต่งงานดังนั้นการแต่งงานการมีเพศสัมพันธ์ก็มันไม่ได้เป็นเรื่องผิดนะคะถ้าอยู่ในระบบของการแต่งงานนะคะเราจะต้องรักษาครอบครัวของเราอ่ะให้มีความสุขเราจะต้องรักษาครอบครัวของเราให้มีความสุขแล้วก็ไม่ยอมให้อะไรที่ไม่ถูกต้องอ่ะเกิดขึ้นในชีวิตสมรสของเราและถ้าเกิดว่าเหมือนกับคนเราหลายๆหลายๆคนเนี่ยนะคะคือคุณจะประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องแต่ถ้าคุณล้มเหลวเรื่องของครอบครัวสามีภรรยามันมันจะทำให้คุณล้มเหลวในหลายๆเรื่องเลยล่ะดังนั้นนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าต้องการที่จะให้เราเราประสบความสำเร็จน่ะเราสามารถทูลขอจากพระเจ้าได้นะขอให้พระเจ้าฟื้นฟูชีวิตความสัมพันธ์ของเรากับคู่ของเราอะอะไรที่เป็นพระประสงค์อะไรที่เป็นพระพรของพระเจ้าอะขอให้มันเกิดขึ้นในครอบครัวของเราแล้วก็เราเองน่ะในฐานะของการเป็นสามีภรรยานะก็จะต้องทำนุบำรุงครอบครัวของเราให้เต็มไปด้วยความรักความอ่อนโยนความโรแมนติกนะคะปกป้องครอบครัวเอาไว้ด้วย ด้วยพระวจนะของพระเจ้าแนวคิดของพระเจ้านะคะเราสามารถทำได้นะคะให้บ้านของเราเป็นบ้านที่อบอุ่นแล้วก็ถ้าบ้านของคุณดีอ่ะคุณออกไปที่ไหนคุณทำอะไรคุณก็จะมีความสุขแต่คนที่บ้านไม่ดีอ่ะไปที่ไหนมันก็จะไม่มีความสุขนะคะดังนั้นเนี่ยปกป้องครอบครัวของคุณปกป้องชีวิตสมรสของคุณด้วยพระวจนะและแนวคิดของพระเจ้าประการที่เจ็ดค่ะ ประการที่เจ็ดก็คือว่าปกป้องคำพูดของคุณอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งหลักนะคะนอกจากปกป้องความคิดปกป้องชีวิตสมรสแล้วปกป้องความพูดของเราด้วยสุภาษิตบทที่หกข้อที่สองบอกว่าถ้าเจ้าติดบ่วงเพราะคำจากปากของเจ้าและเจ้าติดกับเพราะคำพูดของเจ้าดังนั้นสิ่งที่กษัตริย์ซาโลมอนได้หนุนใจเราก็คือว่าให้ระวังคำพูดเราชีวิตเราจะไม่เสียสมดุลนะคะเราจะต้องเป็นคนที่ระวังคำพูดเพราะว่าคำพูดที่ออกมาจากปากอ่ะมันจะกลายเป็นคำชี้ขาดแล้วก็ศัตรูของเราก็คือมารซาตานอ่ะมันต้องการให้เราพูดคำพูดที่ไม่ก่อให้เกิดผลน่ะ มันต้องการให้เราพูดในสิ่งที่ไม่ใช่เป็นพระวจนะของพระเจ้าอ่ะแต่ว่าถ้าเราพูดในสิ่งที่เป็นพระวจนะของพระเจ้าการปกป้องการระวังคำพูดของเราเนี่ย คำพูดที่ออกมาแล้วเนี่ยหลายๆครั้งซึ่งในหลายๆบทนะ มันมีอาณาจักรสองอาณาจักรที่ทำงานร่วมกับคำพูดของเราคืออาณาจักรสวรรค์และอาณาจักรนรกถ้าเราพูดในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราจะติดกับดักนั้นมันอาณาจักรของนรกจะเริ่มทำงานกับเราพูดแย่พูดลบมันจะทำให้ชีวิตของเราแย่มันจะทำให้ชีวิตของเราลบแต่ถ้าเราพูดบวกพูดสร้างสรรค์พูดถ้อยคำของพระเจ้าอาณาจักรสวรรค์จะทำงานกับเราชีวิตของเรามันจะดีแน่ๆนะคะเรื่องนี้ มันประยุกต์ใช้ได้กับทุกมิติในชีวิตของเรารวมไปถึงงานรับใช้ด้วยอย่าพูดว่าตัวเองไม่เกิดผลอย่าดูหมิ่นตัวเองเพราะในที่สุดมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆมองภาพตัวเองเลยฉันเป็นคนที่เกิดผลฉันเป็นผู้รับใช้ที่พระเจ้าได้ทรงเจิมฉันเห็นการงานของพระเจ้าเกิดผลผ่านชีวิตของฉันฉันเกิดผลได้ฉันประสบความสำเร็จได้พระเจ้าอวยพรฉันได้ฉันจะเป็นชีวิตที่รับพระพรที่มาจากพระองค์พูดสิ่งดีจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะคะในชีวิตของเราประกาศว่าพระเจ้าจะประทานสิ่งดีแก่เราประกาศพระพรของพระเจ้าในชีวิตของเราเสมอเนี่ยการปกป้องคำพูดของเราแล้วก็ประการที่แปดค่ะ ประการที่แปดก็คือว่าเป็นการท่องจำพระคัมภีร์อันนี้ก็สำคัญนะในชีวิตคริสเตียนนะคะประการที่แปดคือการท่องจำข้อพระคัมภีร์นะคะในสุภาษิตบทที่เจ็ดข้อที่สองถึงข้อที่สามจงรักษาบัญญัติของเราและดำรงชีวิตอยู่จงรักษาคำสอนของเราอย่างกับแก้วตาของเจ้ามัดมันไว้ที่นิ้วมือของเจ้าเขียนมันบนแผ่นศิลาจารึกแห่งใจของเจ้าโอ้โหนี่พระคัมภีร์ให้เราแบบ เห็นความสำคัญของพระวจนะของพระเจ้าอ่ะแน่นอนว่าพระวจนะเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคนที่จำและจะทำได้ทั้งหมดแต่ประเด็นคือถ้าคุณจำไม่ได้เลยคุณจะเอาจากที่ไหนมาทำถูกไหมคะเราขบวนการแรกอะเริ่มต้นจากการจดจำแล้วพอจดจำปุ๊บก็มีการใคร่ครวญมีการใคร่ครวญก็มีการลงมือประพฤติปฏิบัติจำได้มากเปอร์เซ็นต์ของการทำก็จำได้มากเช่นเดียวกันแต่ถ้าคุณจำไม่ได้เลยคุณจะเอาจากที่ไหนไปทำอะคะดังนั้นตั้งใจท่องข้อพระคัมภีร์ทุกวันอย่างน้อยวันละหนึ่งข้อนะคะให้พระธรรมให้พระวจนะของพระเจ้าสลักลงในหัวใจของเรามีวินัยในการท่องจำพระวจนะถ้าทำแบบนี้ได้อะพระเจ้าอ่ะจะอวยพรชีวิตของเราถ้อยคำของพระเจ้าเป็นฤทธิเดชอ่ะเหมือนกับเรามีฤทธิเดชของพระเจ้าในชีวิตเนี่ยนะคะแล้วก็ประการที่เก้านะคะ ประการที่เก้าก็คือการฝึกตนในพระวจนะไม่ใช่แค่การจำนะแต่ต้องฝึกตนในพระวจนะด้วยฝึกฝน จำมาแล้วท่องมาแล้วใคร่ครวญมาแล้วเอามาประพฤติปฏิบัติด้วยในสุภาษิตบทที่แปดข้อที่สิบบอกว่าจงรับคำสั่งสอนของเราแทนเงินและความรู้แทนทองคำอย่างดีเมื่อพูดถึงพระวจนะเราจะต้องเป็นผู้เรียนที่ดีแล้วก็นำมาฝึกฝนไม่ใช่แค่เรียนแต่ต้องนำสิ่งที่เรียนรู้มาประพฤติปฏิบัติพระวจนะของพระเจ้าเป็นพระวจนะที่เต็มไปด้วยฤทธิเดชและสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้แต่พระวจนะของพระเจ้าจะมีประโยชน์สูงสุดเมื่อเราอ่านและเรานำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตแต่เราจะประยุกต์ใช้แน่นอนเริ่มต้นจากการอ่านจากการท่องจำนะคะดังนั้นน่ะต้องรู้จักฝึกฝนตนเองในพระวจนะเรียนมาแล้วรู้มาแล้วนำมาประพฤติปฏิบัตินะคะหลายอย่างเลยแหละพระวจนะที่ บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงใจเราอะแต่พระคัมภีร์ต้องการให้เราฝึกฝนอะไรที่พระเจ้าบอกว่าจงแม้ไม่อยากทำก็ก็ฝึกในการทำอะไรที่พระเจ้าบอกว่าอย่าแม้อยากทำก็ฝึกในการที่จะไม่ทำเนี่ยคือการฝึกฝนตนในพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ประการที่สิบนะคะประการที่สิบเป็นการขับไล่สิ่งไม่เสริมสร้างออกไปจากชีวิตประการที่สิบนะคะขับไล่สิ่งที่ไม่เสริมสร้างออกไปจากชีวิตคือทุกวันน่ะมันจะมีมลพิษทางฝ่ายจิตวิญญาณตลอดเวลาแหละแต่ว่าคนของพระเจ้าเราจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้อะไรที่ไม่เสริมสร้างต้องขับไล่มันออกไปจากชีวิตนะคะสุภาษิตบทที่เก้าข้อที่หกบอกว่า จงทิ้งความเขลาเสียและดำรงชีวิตอยู่ดำเนินในทางของความรอบรู้นั้นเถิดในพระคัมภีร์ตรงนี้บอกว่าอะไรที่เราควรทิ้งความโง่เขลาทุกอย่างไงสติปัญญาที่เป็นเรื่องของจอมปลอมที่มันต่อสู้ในในทางของพระเจ้าอ่ะทิ้งไปให้หมดอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์อะไรที่มันไม่เป็นสาระอะไรที่มันมันไม่ดีอะไรที่มันไม่งามอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์นะอะไรที่มันเป็นเชิงของการทำลายล้างอ่ะเราต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นนะเราต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นแล้วก็พระคัมภีร์สุภาษิตก็ยกตัวอย่างอะไรที่เราต้องต้องทิ้งบ้างความโง่เขลาในสุภาษิตบทที่ยี่สิบห้าข้อที่ยี่สิบสี่ซาโลมอนเองนั่นแหละบอกว่า อยู่มุมอยู่ที่มุมบนหลังคาเรือนก็ดีกว่าร่วอยู่ก็ดีกว่าอยู่ในเรือนร่วมกับหญิงขี้ทะเลาะอะไรที่เราควรจะปัดออกไปก็คือการขี้ทะเลาะการทะเลาะวิวาทการนินทาการว่าร้ายการพูดในแง่ไม่สร้างสรรค์เนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ารักเลยนะเราจำเป็นที่จะต้องทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปทั้งในชีวิตส่วนตัวทั้งในครอบครัวของเรารวมไปถึงในคริสตจักรของพระเจ้าด้วยนะคะสร้างชุมชนของเราให้น่าอยู่ด้วยพระพรที่มาจากพระเจ้าด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าด้วยสิ่งดีที่มาจากพระเจ้าอะไรที่ไม่ดีอ่ะปัดตกไปเลยปฏิเสธไปเลยขับไล่ออกไปเลยนะคะและประการที่สิบเอ็ดค่ะ ประการที่สิบเอ็ดเป็นการสร้างชีวิตประการที่สิบเอ็ดเป็นการสร้างชีวิตชีวิตของเราต้องมีการสร้างนะคะในสุภาษิตบทที่สิบข้อที่สิบหกผลงานของคนชอบธรรมนำไปถึงชีวิตแต่ของคนชั่วร้ายนำไปถึงความบาปดังนั้นเนี่ยพระเจ้าต้องการให้เราสร้างชีวิตบนความชอบธรรมสร้างชีวิตบนความชอบธรรมยืนหยัดบนความถูกต้องที่มาจากพระเจ้าแล้วก็ ไม่ทำอะไรที่มันนอกลู่นอกรอยนะคะสร้างชีวิตของเราบนความชอบธรรมของพระเจ้าบนข่าวประเสริฐของพระเจ้าบนความเชื่อของพระเจ้านะคะเรา เอ่อเราเราจะต้องเหมือนกับว่าอาทิเช่นเหมือนที่พระเจ้าบอกว่าเราจะต้องประกาศเราจะต้องนำวิญญาณน่ะเออการประกาศการนำวิญญาณก็ยืนอยู่ในจุดตรงนั้นเลยแล้วก็ชีวิตของเราอ่ะพระคัมภีร์หลายตอนก็จะบอกว่าการที่เราประกาศนำวิญญาณน่ะก็คือเป็นความฉลาดอย่างหนึ่งในการดำเนินชีวิตนะคะนำคนมาถึงความรอดยืนหยัดอยู่ในความชอบธรรมของพระเจ้าแล้วก็ไม่อนุญาตให้คนชั่วร้ายหรือความชั่วร้ายเข้ามาแปดเปื้อนในชีวิตของเราแล้วก็ประการสุดท้ายค่ะประการสุดท้ายประการที่สิบสองนะคะ เป็นการชื่นชมกับพระพรของพระเจ้า ประการที่สิบสองเป็นการชื่นชมกับพระพรของพระเจ้า ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าพระพรของพระเจ้ากระทำให้มั่งคั่งและพระองค์ไม่ได้แถมความโศกเศร้าเอาไว้ด้วยพระพรของพระเจ้าไม่ได้มีความโศกเศร้านะคะอะไรก็ตามที่ทำไปแล้วมันโศกอะไรที่มันทำแล้วเศร้าไม่ใช่พระพรของพระเจ้าพระพรของพระเจ้าไม่มีความเศร้าโศกมาในนั้นนะคะพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ย หนุนใจให้เราชื่นชมกับพระพรของพระเจ้าพระพรของพระองค์น่ะเป็นสิ่งดีสิ่งที่น่าพอใจและเป็นสิ่งที่สมบูรณ์เสมอพระเจ้าต้องการอวยพรเราต้องการอวยพรครอบครัวของเราต้องการอวยพรสุขภาพของเราต้องการอวยพรทรัพย์สินของเราต้องการอวยพรงานรับใช้ของเราและพระพรตรงนี้จะไม่ได้มาพร้อมกับความเศร้าโศกเลยหลายคนคิดว่าตัวเองอ่ะจะไม่สามารถมีความสุขได้ถ้าเกิดว่าตัวเองมีทรัพย์น้อยหรือว่า อะไรหลายอย่างที่ที่ที่โลกกำหนดไว้อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พระเจ้าหนุนใจเราก็คือว่าเมื่อเรามีพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะมีพระพรที่จะทำให้เราสามารถเจริญรุ่งเรืองได้แล้วก็ไม่มีความเศร้าโศกแถมมาด้วยดังนั้นให้เราเรียนรู้ในการที่จะ ชื่นชมในพระพรของพระเจ้าในทุกๆด้านในชีวิตของเรานะคะตื่นมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพที่แข็งแรงตื่นมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับคนในครอบครัวตื่นมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสตจักรของพระเจ้าตื่นมาขอบคุณพระเจ้าสำหรับงานรับใช้ชื่นชมทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าประทานให้กับเราดังนั้นวันนี้ไม่ทวนแล้วนะคะสิบสองประการมันยาวมากพี่น้องไปนั่งฟังซ้ำก็แล้วกันมีสิบสองประการที่เป็น คำแนะนำเพื่อให้ชีวิตของเราอ่ะไม่เสียสมดุลและชีวิตของเราเกิดผลในตลอดทั้งช่วงปีใหม่หรือในทุกๆวันในชีวิตของเรานั่นแหละให้เราใช้ แนวคิดตรงนี้มาปรับใช้กับชีวิตของเราทุกวันแล้วในทุกปีไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือใดๆก็แล้วแต่มันจะเป็นปีที่เรามีความสุขและในทุกวันถ้าเราทำในสิ่งเหล่านี้ได้ทุกๆวันของเราก็จะเป็นวันที่เรามีความสุขนะคะแล้วพระเจ้าเองอ่ะก็ยินดีที่จะเห็นคนของพระเจ้ามีความสุขเช่นเดียวกันความสุขคือน้ำพระทัยของพระเจ้านะคะพี่น้องทำแบบนี้แล้วพี่น้องจะสอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์การนำไปใช้นะคะแนะนำว่าหนึ่งให้อธิษฐานขอให้พระเจ้าได้ทรงประทานความคิดสร้างสรรค์ให้กับเราแล้วก็ความคิดใหม่ๆในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราสองวางแผนที่จะทำให้เราพึ่งพาพระเจ้าด้วยสุดใจนะคะแล้วประการที่สามตั้งใจเป็นคนที่มีใจกว้างขวางเพื่อการงานของพระเจ้าประการที่สี่ฝึกวินัยของตนเองเป็นประจำทั้งเรื่องของการท่องพระคัมภีร์และเรื่องของการทำตามพระคัมภีร์แล้วก็ อันที่ห้านะคะเขียนรายการที่ไม่เสริมสร้างในชีวิตของเราและพยายามกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าพี่น้องจะได้รับพระพรผ่านพระวจนะของพระเจ้าแล้วก็ในปีต่อๆไปนะคะเราจะมีการผลิตบทเรียน เพิ่มเติมอีกแต่ว่าปีนี้เอาเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสามสัปดาห์ไปก่อนนะคะอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพระวจนะของพระเจ้าหลักการที่พระองค์ได้ทรงส่งมาผ่านพระธรรมสุภาษิตโดยกษัตริย์ซโลมอนเมื่อเรามาปรับเมื่อเรามาประยุกต์เมื่อเรามาใช้ในการดำเนินชีวิตของเราเราจะเป็นบุคคลที่มีความสุขมากที่สุดในโลกคนหนึ่งและพระเจ้าเองก็จะมีความสุขเมื่อเราใช้หลักการนี้ในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าได้ทรงอวยพรพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนให้ชีวิตของเขาไม่เสียสมดุลแต่เป็นชีวิตที่เกิดผลในทางของพระองค์ลูกขอบคุณพระองค์จึงอธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะเดี๋ยวมาเจอกันในในครั้งต่อๆไปในบทต่อๆไปในปีต่อๆไปนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ